สวัสดีค่ะ เด็กๆ มาพบกับ krunee อีกแล้วนะคะ ในหน่วยต้นไม้แสนรักค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้กันนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาท่องคำคล้องจองประโยชน์ของต้นไม้กันดีกว่านะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วท่องตาม krunee ทีละวรรคเลยนะคะคำคล้องจองประโยชน์ของต้นไม้ ต้นไม้นี้ดีและมีคุณค่า ต่อเรานักหนา หนูจ๋าจงฟัง ใช้ไม้สร้างบ้าน พักผ่อนนอนนั่ง นกได้ทำรัง อยู่เป็นสุขเอยต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เรามารู้จักประโยชน์ของต้นไม้กันดีกว่านะคะ ว่าเอามาทำอะไรได้บ้างเริ่มจากลำต้นที่แข็งแรงของต้นไม้นะคะ เราก็สามารถนำลำต้นของต้นไม้นะคะ มาสร้างเป็นที่อยู่อาศัย หรือว่าสร้างบ้านให้กับคนนั่นเองนะคะ นอกจากสร้างบ้านแล้วนะคะเราก็ยังนำไม้มาสร้างโต๊ะ เก้าอี้ ตู้ เตียงนะคะ แล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะคะ ต้นไม้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ชนิดต่างๆเลยนะคะ อย่างเช่น เจ้านกน้อยนะคะ ที่ทำรังอยู่บนต้นไม้ หรือว่าเจ้ากระรอกนะคะ ที่อาศัยอยู่บนต้นไม้นอกจากนี้นะคะเราก็ยังนำใบนะคะ หรือว่าผลของต้นไม้เนี่ยนะคะ มารับประทานเป็นอาหารได้ทั้งคนแล้วก็สัตว์เลยนะคะ เรานำผลไม้มารับประทานเป็นอาหารนะคะ นอกจากนี้เรายังนำพืชผักสมุนไพรนะคะ มาประกอบหรือว่าปรุงอาหารได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรายังนำส่วนต่างๆของต้นไม้นะคะ มาปรุงหรือว่าทำเป็นยารักษาโรคได้อีกด้วยนะคะ ต้นไม้ยังช่วยทำให้อากาศดีนะคะเป็นแหล่งผลิตก๊าซออกซิเจนที่บริสุทธิ์นะคะ ให้คนและก็สัตว์เนี่ยนำมาใช้ในการหายใจนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราไปอยู่ใต้ต้นไม้เวลากลางวันเนี่ย เราจะรู้สึกสดชื่นเย็นสบายนะคะ ต้นไม้สามารถให้ร่มเงาแก่คนและสัตว์นะคะ ช่วยกำบังแสงแดดหรือว่าแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ เวลาที่เราไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เวลากลางวันนะคะ จะทำให้เรารู้สึกเย็นสบายแล้วก็สดชื่นด้วยนะคะ ต้นไม้นะคะยังช่วยรักษาผิวดินนะคะ หรือว่ารักษาความอุดมสมบูรณ์บน ผิวดินได้นะคะ สร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมานะคะ ก็จะเกิดการทับถมเน่าเปื่อย ใบไม้พวกนี้ก็จะกลายเป็นสารอาหารหรือว่าธาตุอาหารที่สะสมอยู่ในดินนะคะ รากของต้นไม้นะคะ ก็จะมีความแข็งแรง และก็สามารถเก็บความชื้นหรือว่าดูดซับน้ำแร่ธาตุต่างๆไว้ที่หน้าดินนะคะ แล้วก็ยึดดินไว้ไม่ให้เกิดความเสียหายเมื่อเกิดฝนตกมานะคะ ต้นไม้นะคะก็จะสามารถชะลอความรุนแรงของน้ำนะคะ เมื่อเกิดน้ำท่วมหรือว่าน้ำป่าไหลหลากนะคะ ถ้าที่ไหนมีต้นไม้เยอะๆ ก็จะช่วยดูดซับน้ำไว้ไม่ให้เกิดเหตุต่างๆได้นะคะ ต้นไม้บางประเภทนะคะ ก็จะมีดอกและใบที่สวยงามนะคะ มีกลิ่นหอม ทำให้เรารู้สึกสดชื่น มีความสุขทั้งกายทั้งใจนะคะ เราจะสามารถนำไปตกแต่งบ้านนะคะ หรือว่านำไปจัดสวน จัดใส่แจกัน หรือว่าไปจัดช่อดอกไม้ หรือว่านำไปไหว้พระก็ได้ด้วยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าประโยชน์ของต้นไม้มีมากมายหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราควรช่วยกันดูแล รักษา ปลูกต้นไม้ โดยการรดน้ำต้นไม้ และก็พรวนดินอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโต และเราก็ไม่ควรทำลายต้นไม้นะคะ เพื่อให้ต้นไม้อยู่กับเราไปนานๆนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ krunee ต้องขอตัวก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ